วัดร่องเสือเต้น ถือเป็นวัดที่มีเอกลักษณ์ที่สวยงามอีกรูปแบบหนึ่งในจังหวัดเชียงราย วัดร่องเสือเต้นก็อยู่ไม่ไกลในตัวเมืองเชียงรายมากนัก ตั้งอยู่ตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ซึ่งก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และก็แล้วเสร็จประมาณมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยฝีมือรังสรรค์ของศิลปินชาวบ้าน ที่ชื่อว่า นายพุทธา หรือว่าสลานกนะครับ นายพุทธากาบแก้ว หรือสลานก ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพัฒน์ ผู้ที่ก่อสร้างวัดร่องขุ่นนั่นเอง ถือว่าวัดนี้อีกชื่อหนึ่งชาวบ้านเรียกว่าวัดสีน้ำเงิน ซึ่งศิลปินผู้สร้างก็เป็นศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพัฒน์ผู้สร้างวัดร่องขุ่นนั่นเองนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือไฮไลท์ของวัดร่องเสือเต้นอยู่ที่พระอุโบสถครับ ภายนอกออกแบบด้วยศิลปะแบบไทยประยุกต์ ใช้โทนสีน้ำเงินตัดกับสีทอง ซึ่งมองแล้วมีเสน่ห์น่าดูนะครับ ส่วนภายในเต็มไปด้วยจิตรกรรมผาฝาผนังนะฮะ เป็นจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพุทธประวัติที่โดดเด่นด้วยลายเส้นอันอ่อนช้อยของสลานกนั่นเองนะครับ จะมีพระพุทธรูปสีขาวมุก ขนาดหน้าตักกว้าง ห้า เมตร สูง หกจุดห้า เมตร โดยมีพระรอดลำพูน แปดหมื่นแปดพัน องค์ และแก้วแหวนเงินทองมากมายฝังอยู่ใต้ฐานนะฮะ นี่ก็คือความสวยงามของวัดร่องเสือเต้น หรือชาวบ้านก็จะรู้จักอีกชื่อหนึ่งก็คือวัดสีน้ำเงิน ที่เป็นวัดที่เป็นจุดไฮไลท์สำคัญสำหรับพี่น้องชาวไทยที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีวัดวาอารามที่สวยงามมากมายให้ท่านได้ชมได้สัมผัสกันในภาคเหนือตอนบนนั่นเองนะฮะ วัดร่องเสือเต้นครับ